สามเหตุผลทำไมเด็ก หกหก ไม่ควรเท TGAT ENG หนึ่ง วิชา TGAT ENG ใช้ยื่นเกือบทุกคณะเกือบทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นคณะสายวิทย์ หรือคณะสายศิลป์ สอง วิชา TGAT ENG ช่วยดึงคะแนนให้สูงขึ้นได้ เพราะเป็นวิชาที่ไม่ยากเกินไป ถ้าน้องรู้แนวข้อสอบ และมีเทคนิคในการทำโจทย์ สาม ติว TGAT ENG ทั้งทีก็ติว A-Level ENG ไปพร้อมกันเลย เพราะทั้งสองวิชามีหลายส่วนที่ทับซ้อนกัน ทั้งสองสนามออกส่วนที่เป็นบทสนทนา text completion และ reading เหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างก็คือ TGAT ENG จะเป็นภาษาอังกฤษที่ใช้ในการสื่อสาร ส่วน A-Level จะเป็นภาษาอังกฤษในเชิงวิชาการมากกว่าแค่นั้นเลย สอบ สอง สนามทำไมต้องติว สอง รอบ นี่เลยค่ะ คอร์สเรียนภาษาอังกฤษ Hack English for TGAT and A-Level เรียน หนึ่ง คอร์สแต่สอบได้ถึง สอง สนาม มีเทคนิควิชามารให้ครบทุก part เก่งเนื้อหาครบพร้อมสอบติวตรงจุด ครบทุกแนวโจทย์ และที่สำคัญน้องเนื้อหาอัปเดตล่าสุด ตามบูพรินท์ที่เพิ่งออกมาเลย แถมบริการพี่แนะแนว ให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนและเรื่องหัวใจ น้องคนไหนสนใจทักแชทสอบถามเลย
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย OpenDurian เย้